สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 26 ที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียค่ะซึ่งวันนี้นะคะใหม่มีไฮไลท์การแข่งขันบาสเกตบอลมาฝากคุณผู้ชมค่ะโดยนักแม่นห่วงสาวไทยค่ะก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเฉือนชนะทีมฟิลิปปินส์มาได้แบบสุดมันโอกาสคว้าเหรียญทองในรอบ 16 ปีค่อนข้างสดใสค่ะ โดยการแข่งขันบาสเกตบอลที่สนามไตรปามาสปอร์ตมอลล์ค่ะที่กำลังชมเป็นการแข่งขันบาสเกตบอลทีมหญิงซึ่งมีทีมลงแข่งขันทั้งหมด 4 ทีมใช้ระบบการแข่งขันแบบพบกันหมดโดยทีมไทยค่ะนัดแรกก็ชนะมาเลเซียลงสนามนัดที่ 2 พบกับทีมฟิลิปปินส์ซึ่งแมตช์นี้นะคะนับเป็นแมตช์สำคัญทีมใดชนะก็จะสามารถการันตีการคว้าแชมป์ได้ทันที โดยรูปเกมทั้ง 4 ควอเตอร์ค่ะทั้ง 2 ทีมก็ผลัดกันรุกผลัดกันรับไล่เบียดคะแนนกันสนุกค่ะจนในช่วงท้ายเกมค่ะฟิลิปปินส์ก็ขึ้นนำไทย 64-61 คะแนนแต่ในช่วงเสี้ยววินาทีก่อนหมดเวลาค่ะจุฑามาศจันทการค่ะก็เป็นฮีโร่ชุด 3 คะแนนช่วยให้ไทยตามตีเสมอฟิลิปปินส์ 64-64 ได้สำเร็จส่งผลให้ต้องเล่นต่อเวลา 5 นาทีและเป็นทีมแม่นห่วงสาวไทยค่ะที่เฉือนชนะไปด้วยการชู้ตลูกโทษ 2 คะแนนพลิกชนะฟิลิปปินส์ไปได้แบบสุดมัน 75-73 คะแนน โดยในการแข่งขันนัดต่อไปค่ะทีมแม่นห่วงสาวไทยก็มีคิวพบกับทีมเมียนมาซึ่งเป็นทีมที่ยังไม่เคยชนะใครทำให้โอกาสคว้าเหรียญทองในรอบ 16 ปีของทีมไทยค่อนข้างที่จะสดใสค่ะ
ก็คิดว่าทำยังไงก็ได้ให้มันเสมอค่ะแล้วก็ให้ต่อ 5 นาทีว่ายังไง 5 นาทีเราก็สู้คิดว่าสู้ได้
และนี่คือข่าวดีในวงการแม่นห่วงไทยที่นำมาฝากกันค่ะคุณผู้ชมซึ่งในการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 16 ที่กรุงจาการ์ตาวันนี้ก็ยังมีชิงชัยกันอีกหลายรายการค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะว่านักกีฬาไทยของเราเนี่ยจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนยังไงก็ฝากคุณผู้ชมช่วยเชียร์และก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยกันด้วยอานนท์เปลากาลโกถ่ายภาพกฤษณาธิติปริวัติทีมข่าวทีสปอร์ตรายงานจากกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย